พงเยิงพวกเราเนี่ยเสราเนี่ยเสร มือเคยความดีกันจอมพลัง บานโดยสัมผัสบานว่าเออกันจอมพลังหรือคุณกันจอมพลังที่ก็ตั้งมูลนิธิไปช่วยทหารแนวหน้าและพี่น้องประชาชนที่อยู่ชายแดนมา เราชาวบ้านตาสีตาสานี่ตัวเล็กตัวดำๆนี่ทำไมถึงมองเห็นครับ ทำไมถึงมองเห็นว่าเออคุณกันเขาทำหน้าที่และไม่ใช่แค่คุณกันนะมีหลายคนมากพี่บุ๋มเอยหรือคนอื่นๆที่ไม่ได้เอ่ยนามนะครับผม ชาวบ้านตาสีตาสาเนี่ยเห็นหมดแต่ผมถามหน่อยทำไมนักการเมืองไม่เห็นครับ นะทำไมคุณไม่มองว่าเออคนกำลังทำดีอะทำไมไม่ส่งเสริมปลุกปั้นส่วนไอ้เรื่องนั้นน่ะ ผมไม่รู้หรอกว่าเขาเขายังไงแต่ที่ผมเห็นคือความดีของเขาคือเขาทำให้กับทหารชายคนชายแดนแนวหน้าเนี่ยมองเห็นครับผมตาสีตาสานี่กระเมงตาดำๆนี่มองเห็นนะแต่ผมถามนะครับแต่ทำไมนักการเมืองมันถึงมองไม่เห็นครับมันเป็นเพราะอะไรครับมันไปขัดหูขัดตาอะไรขนาดนั้นบอก นะ ท่านทั้งหลายนะท่านควรคิดวิเคราะห์แยกแยะว่าอันไหนเรื่องดีอันไหนเรื่องเรื่องที่มันพอที่จะจัดการก่อนไหม นะเรื่องปัญหาชายแดนเนี่ยเอาให้มันจบก่อนแล้วค่อยมาว่ากันที่หลังก็ค่อยว่ากันอันนี้ก็ยังไม่จบไอ้นั้นก็ยังไม่จบอันนี้ก็ยังไม่ได้อันนั้นก็ยังไม่เห็น ซัดกันเองซะแล้วนะครับจะเป็นยังไงก็ช่างครับผมคนหนึ่งครับที่ติดตามกันจอมพลังผมบอกเลยผมให้กำลังใจให้เป็นฮีโร่ผมเลยหลังบ้านผมไม่รู้แต่หน้างานผมเห็นครับโอเค รู้เรื่อง สวัสดีจุงกะเมียวาโปน